สวิตเซอร์แลนด์ ทุกคนดูสวยมากค่ะ ตื่นมากับเช้าวันที่สองของเรานะคะ ดูสวยมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นวิวจากระเบียงห้องนอนของเราที่โรงแรมเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันกับเช้าวันใหม่นะคะ วันนี้เป็นวันที่สองของการท่องเที่ยวของครอบครัวเรานะคะ วันแรกที่เราเดินทางออกจากบ้านมาค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะค่ะ เส้นทางที่เราจะไปกัน พอดีว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกเยอะมากดินถล่มแล้วก็ถนนปิดนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า plan ของวันแรกไม่ไม่เป็นดั่งหวังนะคะ นี่ก็เลยถ่ายคลิปค่อนข้างจะไม่จะสมไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ ก็เลยจะมาเริ่มคลิปในวันที่สองกันค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาบรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยวนี้จะให้ทุกคนดูนะคะ ข้างอ่า วิวจากระเบียงห้องนอนของเรานะคะ ทุกคนสวยมาก นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือทะเลสาบที่เมืองทูนนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นอินเตอร์ลาเกนนะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นเมืองทูนนะคะ ส่วนวันนี้เราจะขึ้นเขาไปที่ฝั่งนี้นะคะ เพื่อจะไปเล่นกระดานเลื่อนหน้าร้อนนะคะ สวยมากอยู่บนยอดเขาเลยนะคะ นี่เห็นแล้วก็อยากไปมากค่ะ แล้วก็ว่าจะพาทุกคนไปด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นี่ก็รอป๊าป๊าแล้วก็น้องปั้นแต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วก็เราจะไปทานอาหารเช้ากัน แล้วก็เดินทางกันค่ะ ไปด้วยกันค่ะ อันนี้คือห้องพักของเรานะคะ น้องปั้นนอนตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ เมื่อคืนนอนหลับฝันดีมากเลยค่ะ แล้วก็ส่วนนิดแล้วก็ป๊าป๊าจะนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ นิดจะต้องอ่านั่งกระเช้าขึ้นไปเพื่อจะไปเล่นอ่าม้าลากเลื่อนนะคะ แล้วก็จะไปเดินชม ทะเลสาบด้วยค่ะ เดี๋ยวไปกันคนเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ อันดับแรกเราต้องซื้อตั๋วเพื่อจะนั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ส่วน กระดานเลื่อนที่เราจะเล่นจะอยู่บนยอดเขานะคะ นี่นะคะที่เราจะไปเล่นกัน แล้วก็ทะเลสาบ สวยมาก คนเยอะ เมสซี่ ตอนนี้เรารอขึ้นกระเช้านะคะ เราไปอันนี้นะคะ เรามาแต่เช้าคนก็ยังเยอะนะคะ ขนาดว่ามาแต่เช้า เดี๋ยวเราขึ้นกระเช้าแล้วก็ดูวิวขึ้นไปนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาตื่นเต้นมากสวยมากเลยค่ะ เย้ ดูวิวข้างหลังนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้สูงมาก ฝั่งนู้นมีน้ำตกด้วย น้องปั้นมาดูข้างหลัง ดูวิวข้างหลังนะคะ สวยมากๆเลย ดูทุกคน โอ้โห เส้นทางนั้นก็คือถ้าเราลอดอุโมงค์มา เอารถยนต์ขึ้นรถไฟก็จะมาโผล่ที่เมืองนี้นะคะ ดูน้ำตกข้างหลังสวยๆ
Arrive où là? Ouais.
C'est en bas, là-bas, c'est pas loin. ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาถึงข้างบน พอขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเราจะเล่นกระดานเลื่อนก่อนนะคะ นิดซื้อตั๋วทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ ห้า ครั้งก็ ยี่สิบเจ็ด ฟรังก์นะคะ น้องปั้นก็ ห้า ครั้งเหมือนกัน นิดลองทำไปแล้วครั้งนึงค่ะ ตอนแรกคือกลัวมาก แต่ว่าพอไปลองจริงๆไม่ได้น่ากลัวนะคะ ลงช้ามาก เราสามารถเลือกได้ว่าจะเร็วหรือช้านะคะ พอเล่นตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็จะไป เดินพาทุกคนไปดูทะเลสาบนะคะ สวยมากๆด้วยค่ะป๊าป๊าลองไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะป๊าป๊าซื้อตั๋วแค่ครั้งเดียวเองค่ะ โชคดีที่คนไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปลองอีกรอบกันค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นรอบที่สองของนิดแล้วค่ะ น้องปั้นก็รอบที่สองนะคะ เรากำลังขึ้นไป ข้างบนนะคะ เพื่อจะเล่นอีกรอบเนาะ ดูนะคะ บรรยากาศ สวยมากเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ โอ้ยน้องปั้นไปเร็วมาก ทุกคนดูสวยมากค่ะ แต่เราค่อยๆลงช้าๆนะคะ เย้ สวยสุดๆเลย เย้ ป๊าป๊ารอถ่ายรูปอยู่ข้างล่าง เย้ น้องปันไปก่อนแม่แล้ว แป๊บเดียวนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครไม่กลัวก็คงจะใช้เวลาไม่ถึงแค่ไม่ถึงสองนาทีนะคะ ประมาณนาทีกว่าๆแต่นิดลงมาช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นอีกรอบค่ะ นิดซื้อตั๋วเยอะเนาะวันนี้เอาให้คุ้มค่ะมาไกลเนาะ ดูนะคะ วิวข้างหลังสวยมาก แล้วก็กาบินก็อยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ
Violette, là-bas. Là.
ตอนนี้นะคะเราเล่นกระดานเลื่อนไปทั้งหมดสามรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เก็บไว้สองรอบเผื่อลงมาขาลงมาแล้วเรามาเล่นกัน ตอนนี้จะพาทุกคนเดินไปดูทะเลสาบนะคะ เป็นอีกอันซีนหนึ่งที่สวยมากๆแล้วคนเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเดินไปด้วยกันค่ะดู บรรยากาศสวยมากเลย นี่นะคะ ตอนนี้เราเริ่มเห็นทะเลสาบข้างล่างแล้วค่ะ หลังจากที่เราเดินมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ยี่สิบ กว่าๆนาทีค่ะ สวยมาก ทุกคนลองปัน Papa peut pas marcher le même temps. เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูทะเลสาบสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊านั่งพักอยู่ ดื่มอยู่ร้านอาหารนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ คนเยอะเนาะ เดี๋ยวเดินลงไปตรงนี้สักนิดนึง สวยมากค่ะทุกคนดูตรงนั้นมีน้ำตกด้วยนะคะ สามารถพายเรือเล่นได้ ดู มีวัวนอนเล่นอยู่ริมหาด <laughs> อาบแดด สวิตเซอร์แลนด์ สำหรับวันนี้นะคะเป็นทริปท่องเที่ยวของครอบครัวเรานะคะ เป็นการมาพักผ่อนแค่ สองสาม วันเท่านั้นเองนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบในทริปวันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศสวยๆ วิวสวยๆของภูเขาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย